ผมอยู่กับโหมดออนไลน์เช่นเดิมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับแหม โหมดออฟไลน์ยังไม่ได้ไปเล่นเลยสักทีเลยเนี่ยอ่ะเพื่อนเรากำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันกับเพื่อนเลยครับพ่อมเราไปดูกันได้เลยครับพ่อมไปกันเลย เพื่อนเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ว้าเพื่อนเราทำอะไรกันครับเนี่ย ฮะ เพื่อนเราทำอะไรกันเอ้ามีคนขับรถหมดแล้วเหรอ เพื่อนเราทำอะไรกันครับ เดี๋ยวอ๋อเขาน่าจะทำถนนนะครับไหนมีรถว่างปะเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ยเต็มหมดเลยว่ะเดี๋ยวผมว้าไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวดูกันนะครับผม โอเค นะครับสวัสดีครับ มีรถอะไรว่างไหม โอ้โห โอ้เดี๋ยวผมไปเอารถลาดยางมาเพิ่มอีกแล้วกันนะครับพี่ เขาจะได้ทำช่วยกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอ้โหไอ้นี่มึงไม่มีรถมึงไม่มีอะไรเลยนี่หว่าพี่เอ้ยดูดิ ไอ้โอ้โหมึงจนจังวะลูกพี่โอ้โหพระเจ้า เดี๋ยวผมเอารถลาดยางไปช่วยเขาก่อนแล้วกันนะมีซานี่ปะเนี่ยเฮ้ยนี่มีรถลาดยางซานี่ด้วยเฮ้ยซานี่โอ้โหมีเงินอยู่400,000พระเจ้า โอ้โหพระเจ้า จนจิบหาย โอ้แล้วมันจะไหวปะเนี่ยลูกพี่โอ้โห มันจะไหวปะเนี่ยคุณผู้ชมมีเงินอยู่400,000เองเนี่ย เดี๋ยวผมเอารถไปช่วยเขาแล้วกันนะครับ300นะครับโอ้ค่าวาร์ปมันก็แพงชิบหายไปวอดเลยคุณผู้ชม โอ้โหอันนี้มันเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เลเวล4เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวผมมาช่วยครับพี่เดี๋ยวผมมาช่วย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วอุ้ยใบแท็กสวยว่ะ มาแล้วมาแล้วไอ้นี่มาบดดิ มารอบดตามหลังผมดิพี่ เราซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ซื้อเรียบร้อย ไป ลาดยางบน ลาดยางบนเขาเรียกว่าบนสะพานนะครับคุณผู้ชมครับ ไปครับไป ดีครับผมรถลาดยางเอ้ยเราไม่เห็นเพื่อนเราอ่ะเราต้องไปถ่ายรูปกับเพื่อนเราเด้ปะโถเอ้ย เพื่อนมาถ่ายรูปกับผมหน่อยเพื่อน เพื่อนไม่มานะครับผม เล่นออนไลน์นะครับผมเล่นออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับก็ สักหน่อยนึงเพราะว่าออฟไลน์ก็เล่นโหเป็นปีอ่ะเล่นมาเป็นปีอ่ะก็เอาลองเอาออฟไลน์สักหน่อยนึงนะครับคุณผู้ชม เอาเฮ้ยหมด เงินจะหมดแล้ววะ <laughs> เงินจะหมดแล้วเงินไอดีจะหมดแล้วเดี๋ยวรีบทำสะพานเสร็จก็ได้เงินเยอะแล้วลูกพี่ เจน ทำสะพานเสร็จก็ได้เงินเยอะแล้ว ใจเย็นๆไว้นะครับลูกพี่ครับ ใจเย็นๆไว้ ไปเลยครับอ๋อรถซานี่นะรถลาดยางซานี่นะเออเขาบีบแต่ทำไมวะ ขายกับข้าวเหรอพี่ ไอ้นั่นมันบดอะไรอ่ะไอ้อีกหนึ่งมันมีอีกหนึ่งคันที่มันบดไม่ใช่งานอ่ะ มันไปบดเล่นอะไรอ่ะ อ๋อหรือว่าใช่อยู่วะ ไม่รู้ดิอาจจะใช่มั้ง ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่แหละครับได้เลย กับเหล่าเพื่อนครับทำงานกับเหล่าเพื่อนนะครับได้เลย ทำงานกับเหล่าเพื่อนนะครับลาดยางนะครับลาดยางฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยเพ่ไปเลยสุดยอดเลยครับเพ่เยี่ยมมากเลยเพ่เยี่ยมมากเลย ผมลาดยางแหว่งไปนิดนึงนะพี่นะ <laughs> พี่มีปัญหาป่ะล่ะถ้าพี่มีปัญหาพี่ก็ถามผมได้เฮ้ยอันนี้มันเล่นออนไลน์ด้วยเหรอพระเจ้านึกว่าบอท ผมนึกว่าบอทผมไม่ได้มีปัญหาพี่ผมไม่ได้มีปัญหา นึกว่าบอทไอ้บ้าเอ้ยผมลืมไป ผมไม่มีปัญหาครับพี่ พี่ถอยก็ได้พี่ ทำไมพี่บทอย่างนี้อ่ะพี่ เหมือนผมจะต้องถอยละถ้าพี่นิ่งอย่างเงี้ยถ้าพี่นิ่งอย่างนี้เหมือนผมจะต้องถอยละใช่ปะ ใช่แน่นอนละถ้าพี่นิ่งอย่างนี้คือผมต้องถอยแน่นอน อ้าวมึงก็ไปถอยเลยเนาะพี่เนาะมันติดจะเห็นไหมนะ โอ้พระเจ้าเอ้ยด่าไปเถอะคุณผู้ชมมันไม่ได้ยินหรอกก็เหมือนเล่นเกมยิงปืนนั่นแหละก็เหมือนด่ากันโคตรพ่อโคตรแม่กันนั่นแหละ นะผมไม่ใช่ดิ เหมือนด่ากันนั่นแหละนะผม เล่นเกมยิงปืนเล่น GTA ก็ด่ากันปกติเฮ้ย โอ้โหพี่ไม่ยอมหลบเลยเนาะพี่เนาะ ถ้าพี่ไม่หลบผมก็ต้องหลบคือมึงจอดนิ่งเลยเนาะพี่เนาะ โอ้โหพระเจ้า ถ้าเราเจอแคบๆแบบนี้เราก็สามารถที่จะหุบได้นะครับคุณผู้ชม เราก็สามารถหุบได้นะครับหมดแล้ว หุบได้เลยนะครับเอ้ยแต่หุบแม่งเล็กชิบหายเลยว่ะ มันเล็กเกินเลยบ้าเล็กไปเล็กไป ไปพี่ไปบดไปเลยพี่ บดไปเลยคนบดก็บดไปนะครับคนลาดก็ลาดไปนะครับผม บดก็บดไปครับคนลาดก็ลาดไปครับผม ชิวๆเลยครับชิวๆเลย คือเกมนี้มันเน้นแบบว่าเน้นเหมือนเน้นเล่นหลายคนน่ะคุณผู้ชมจริงๆ เหมือนเน้นเล่นหลายๆคนจริงๆ ไปกันเลยครับไปกันเลยโอ้โหไอ้นี่แท็กสไลด์เป็นว่าเล่นเลยเนี่ยโอ้โห กากชิบหายเลยเนี่ยดูแท็กมันสไลด์ดิ โอ้ไม่ทำให้มันดีๆวะ construction เอาเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ลาดยางงานลาดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเฮ้ยแล้วผมมาโผล่ข้างล่างได้ไงวะเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วผมจะขึ้นไปยังไงอะ ขออนุญาต warp ไปแล้วกันนะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่เสร็จเรียบร้อยครับเหลือแต่งานบดครับ เอาแล้วไอ้นั่นมันมึนอะไรมันไม่เปิดไอ้นี่มันไม่เปิดสั่นสะเทือนน่ะอ๋อมันเดินหน้ามาอยู่เหรออ๋อโอเค แม่งช้าชิบหายเดี๋ยวมาบดช่วยกันเลยเนาะมีรถบดกี่คันวะน่ะ อ๋อเดี๋ยวไปเอารถบดมาก่อน ผมไปเอารถบดมาก่อนพี่ ใจเย็นดิพี่เอ้ยผมจะช่วยอยู่พี่เอ้ย เราต้องใช้รถบดเล็กนะครับผมในการถ้าเราจะบดยางมะตอยเราก็ต้องใช้รถบดเล็กนะครับผม เงินเหลือ 300,000 เองคุณผู้ชม โอ้โหพระเจ้าพี่ไปรับงานต่อเลยพี่โอ้โหยังไม่มีงาน ซานี่โอเค จัดไปครับจัดไปโหลดไปเลยครับผมโหลดไปเลย warp นะครับผม warp แล้ว warp อีกนะครับผม <laughs> warp แล้ว warp อีกครับผมคุณผู้ชม โอ้โหไป พี่ช่วยกันหน่อยดิพี่โอ้โหยืนนิ่งเลยเนาะพี่เดี๋ยวผมเหยียบมันเลยเนี่ยไอเนี้ย ยืนนิ่งทำไมเนี่ย อย่านิ่งดิพี่อย่านิ่งดิ นี่เหยียบแม่งเลย เหยียบแล้วคุณผู้ชมผมเหยียบแล้วคุณผู้ชม ไปไปไป ไปเลยพี่มาตามหลังกันมาพี่ โอ้แล้วไอ้นี่ก็มาด้วยเหรออ๋อ reset ไปแล้ว มาเลยพี่มาเลยโอ้โห ไอ้ซานี่ใหญ่กว่าคันนั้นเยอะเลยอ่ะเอาแล้วมึงไม่เปิดสั่นสะเทือนนะดูดิ เปิดดิเอ้ยสั่นสะเทือนนะ โอ้ตายแล้ว เอาแล้วอีกคันหนึ่งไปไหนวะคุณผู้ชมทำไมเห็นแค่สองคันอ่ะ เอาอีกคนนึงไปไหนอ่ะ อีกคนไปไหนอ่ะ ไอ้นั่นมันเปิดสั่นสะเทือนไหมน่าจะเปิดอยู่มั้งเนาะ ไปเลยเปิดแล้วเห็นควันออกอยู่นะครับผม ไปเลยครับไปเลยไปเลย จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว แล้วมันไม่เอามาบดช่วยกันวะถ้า3คันเสร็จแล้วนะป่านนี้นะ ว่าไหมคุณผู้ชม ถ้า3คันน่าจะเสร็จนะครับผม แต่นี่มันไม่มาบดช่วยกันนะโอ้พระเจ้าเอ้ย เดี๋ยวงานต่อไปเขาจะรับงานอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ เดี๋ยวเขาจะรับงานอะไรก็แล้วแต่เขาแหละผมมาทำด้วยเฉยๆนะครับผม ไปเลยพี่ไปเลย91แล้วครับพี่91แล้วอันนี้น่าจะระดับไฮเลยนั่นน่ะ โอ้ล้านเลยว่ะล้านเลยว่ะ เงินได้รัวๆครับเงินได้รัวๆ เงินได้รัวๆเลย เอาแล้วอีกหนึ่งคันไปไหนวะโอ้โหพระเจ้าเออ อ๋อมันขายคืนแล้ว ขายคืนแล้วคุณผู้ชม ขายคืนทำไมพระเจ้าเอ้ย เสร็จแล้วยูฮู เรียบร้อยฮ่าฮ่า ออกจากบริเวณตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไป อยู่ด้วยกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยกันเอาไม่ใช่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 ตรงนี้ออกมาดิพี่ ออกมาเลยพี่ออกมาเลยนี่ผมวาร์ปผมสุ่มไปมั่วนะคุณผู้ชมผมไม่ได้แบบว่า ตั้งอะไรนะครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปหน้างาน วาร์ปไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่ไงเอาแล้วมึงไม่เป็นไรเนี่ยไม่ไปส่งงานน่ะ เอาแล้วไอ้นี่มึนอะไรวะเอ้ยเขาเหม่ออะไรอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมส่งงานแล้วนะครับ ครับ
In my mind, I can just see the
เอานี่ผมต้องดูเหรอเนี่ยอ๋อนี่ดู cutscene นะครับโอ้เสร็จแล้วครับผมสะพานดูไปเถอะใครจะดูก็ดูไปเถอะ เอางานอะไรต่อดีพี่ เอางานหลักแล้วกันเนาะ งานนี้เลยแล้วกันนะพี่นะ มึงจะรับไหมเนี่ยพี่ไม่รับพี่จะรับไหมเนี่ย เฮ้ยอ๋อเรารับไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมต้องให้หัวหอหัวห้อง เรารับไม่ได้เรารับไม่ได้ ต้องให้หัวห้องเขารับแล้ว อ๋อใช่มันรับงานนี้จริงๆด้วยนี่ไง อ๋อเดี๋ยวผมไปเอาซานี่มาเลยแล้วกันนะพี่นะ ผมเอาซานี่มาก่อนเลยแหละอันดับแรกอ่ะผมไม่สนละ ผมเอาซานี่มาก่อนเลย เอา305แล้วกันนะครับ นี่ผมเอาซานี่มาก่อนเลย เดี๋ยวขับซานี่ก่อนเลยอันดับแรกนะครับไหนอะซานี่อ่ะ นี่ไงมัน delay นิดนึงนะครับ ผมเอามาก่อนเลยซานี่ผมไม่สน เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวดูต่อเลย